ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรหน้าแหกกันกลางออสเตรเลียไปประท้วงเขาแต่โดนตำรวจออสเตรเลียไล่ตะเพิดไม่เป็นท่า และเรื่องต่อมาคือกองทัพไทยมีการถอนจรวดหลายลำกล้อง เอส อาร์ สี่ ออกจากชายแดน ดูท่าแปลกๆเหมือนกันนะครับเขมรช่วงนี้มีการถอนอาวุธหนักจริงๆ ตามที่ตกลงจนไทยต้องถอนตาม และข่าวดีอีกเรื่อง เรากำลังจะสร้างรั้วชายแดนใหม่ที่จันทบุรีตราด แปด กิโลเมตร อันนี้ถือว่าดีมากเลยครับ และเรื่องสุดท้าย ทหารพรานเราจับสาวเขมรแอบลักลอบข้ามแดนมา แค่เพราะจะมาซื้อของกินของใช้ในฝั่งไทย เรียกได้ว่าอดอยากปากแห้งกันเลยทีเดียวครับเขมร
เขมรนี่อยู่ที่ไหนก็วุ่นวายที่นั่นจริงๆนะคะ
ใช่เลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องเขมรโดนตำรวจออสเตรเลียไล่ตะเพิดกันก่อนเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด มีกลุ่มชาวเขมรที่อยู่ในออสเตรเลียประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนำโดยเพจที่ชื่อวิลเลียนธิดานี่แหละ ไปรวมตัวกันที่กรุงแคนเบราเมืองหลวงของออสเตรเลีย คือพวกเขาเนี่ยอ้างว่าไปเรียกร้องสันติภาพ แต่เนื้อหาจริง ๆ คือไปประท้วงประเทศไทยนี่แหละ เขามีการโพสต์ป้าย โพสต์ข้อความ บอกว่ามาคัดค้านการรุกรานของเสียม คือเรียกเราว่าเสียมอยู่เลย และก็กล่าวหาว่าเราไปรุกรานเขา ซึ่งก็เป็นวาทกรรมที่เขาใช้มาตลอดตั้งแต่ตอนที่มีการปะทะกันหนักๆ เมื่อเดือนกรกฎาคม ที่เขาหาว่าเรายิงก่อนบ้าง ใช้แก๊สพิษบ้าง ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปหมดแล้วว่าเป็นข่าวปลอม
โอ้โห แต่ก็ประท้วงไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
เขมรหน้าแหกเลยครับ คือพอไปถึงหน้ารัฐสภาออสเตรเลียเท่านั้นแหละ ตำรวจออสเตรเลียเขายืนตั้งแถวคุ้มกันหนาแน่น ไม่ให้พวกเขมรเข้าใกล้ตัวอาคารสักนิด เขมรก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ตะโกนอยู่ไกลๆ พอเห็นว่าไม่สำเร็จ กลุ่มนี้ก็เลยย้ายขบวนไปที่สถานทูตไทยในออสเตรเลีย คงกะจะไปยื่นคำร้องกดดันเราตรงๆ พอไปถึงก็เปิดเครื่องขยายเสียง ตะโกนโวกเวกโวยวายสร้างความวุ่นวายสุดๆ
อ่า
แต่การกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายบ้านเขา สร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะ สุดท้ายตำรวจออสเตรเลียก็ทนไม่ไหว ขับรถมาไล่ตะเพิดให้ยุติการชุมนุมทันที ผู้ผู้ชุมนุมก็โวยวายใหญ่บอกว่าแค่จะมาขอให้ฝ่ายเสียมออกมารับคำร้อง ขอให้ปล่อยตัวทหารของพวกเขา แต่ตำรวจออสเตรเลียเขาไม่สน เขาบอกว่าฝ่ายไทยแจ้งแล้วว่าจะไม่มารับคำร้อง ถ้าอยากยื่นก็ให้ส่งไปรษณีย์ไปเอง แต่ยังไม่จบแค่นั้น พอโดนไล่จากสถานทูตไทย พวกเขาก็ลากขบวนไปที่สถานทูตเขมรของชาติตัวเอง กะว่าไปฟ้องไปขอความช่วยเหลือจากบ้านตัวเอง
แหม แบบนี้ก็เข้าทางผู้เขมรเลยสิคะ
ผิดคาดครับ ทูตเขมรประจำออสเตรเลีย ไม่เพียงจะไม่ออกมารับคำร้อง มีเพียงการเชิญประธานสมาคมวัย แปดสิบเจ็ด ปี เข้าไปข้างในเพียงคนเดียว เหตุการณ์นี้ทำให้กลุ่มชาวเขมรไม่พอใจมากที่สถานทูตตัวเองทำแบบนี้ มันสะท้อนว่าพวกเขาก็กลัวสถานทูตตัวเองเหมือนกัน ข้อมูลระบุชัดเจนว่าชาวเขมรส่วนใหญ่ในออสเตรเลีย โดยเฉพาะกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยล้วนแต่เป็นพวกผู้ลี้ภัย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของคนที่หนีตายออกมาได้ในช่วงที่เขมรแดงล่มสลาย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พวกเขาหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาพึ่งใบบุญที่ออสเตรเลีย และคนกลุ่มนี้โดยธรรมชาติแล้วเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลฮุนเซนมาโดยตลอด พูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาลฮุนเซนนั่นแหละ เขามีประวัติศาสตร์การต่อต้านกันมานาน เคยมีข่าวว่ารัฐบาลฮุนเซนถึงกับขู่ว่าจะตามไปอัดผู้ประท้วงชาวเขมรออสเตรเลียนถึงบ้านมาแล้ว แถมรัฐบาลออสเตรเลียเองก็เคยอภิปรายในสภาว่า ระบอบฮุนเซนพยายามแทรกซึมและติดตามกิจกรรมของชุมชนนี้ในออสเตรเลีย
มีหน้าล่ะ สถานทูตเขาก็เลยไม่เล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต่อให้กลุ่มนี้จะมาประท้วงต่อต้านไทย ซึ่งดูเหมือนจะเข้าทางรัฐบาลพนมเปญ แต่ในสายตาของสถานทูต พวกนี้คือพวกผู้ลี้ภัยที่เป็นศัตรูทางการเมืองมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี การที่ทูตไม่ยอมมารับเรื่องก็คือการตอกย้ำว่าพวกแกไม่ใช่พวกฉัน สรุปคือไปประท้วงไทยก็โดนตำรวจไล่ พอกลับไปหาฝั่งบ้านตัวเอง เขาก็ไม่รับกลายเป็นว่าเขมรหน้าแหกเต็มๆเลยล่ะครับ
ค่ะ เขมรนี่สร้างเรื่องกันไม่เว้นแต่ละวันจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องที่ถามกันว่าตกลงแล้ว คนเขมรกับคนไทยในออสเตรเลีย ใครเยอะกว่ากัน ล่าสุดจากสำนักงานสถิติออสเตรเลีย จากการทำสำมะโนประชากรครั้งล่าสุดคือปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้ แต่ยังไม่มีข้อมูลปี สองห้าหกแปด เริ่มจากฝั่งเขมรก่อนเลย ในสำมะโนปี สองห้าหกสี่ ระบุว่ามีผู้ที่แจ้งว่าตัวเองมีเชื้อสายเขมรหรือเขมรอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบหก คน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่รัฐวิกตอเรียแถวแถวเมลเบิร์น
อ่า แล้วคนไทยล่ะคะ
ส่วนคนไทยเนี่ยในสำมะโนปี สองห้าหกสี่ เดียวกัน ระบุว่ามีผู้ที่แจ้งว่ามีเชื้อสายไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน คือเรามีจำนวนคนไทยในออสเตรเลียมากกว่าชาวเขมรสองเท่าแบบชัดเจน และถ้าดูจากตัวเลขคือคนเกิดในไทยแล้วย้ายไป ก็มีถึง แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ขณะที่คนที่เกิดในเขมรมีแค่ สามหมื่นเก้าพันสี่สิบสาม คน
อ๋อค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าปัจจุบันมีคนไทยกี่คน ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดเมื่อกลางปี สองห้าหกเจ็ด ประชากรที่เกิดในต่างประเทศของออสเตรเลีย เพิ่มขึ้นถึง สามแสนเก้าหมื่นหกพัน คน ภายในปีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่เข้ามาจากเอเชีย ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าตัวเลข หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ของคนไทยในปี สองห้าหกสี่ ปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นไปอีกเยอะแน่นอน
อ่า
มาต่อกันอีกเรื่อง เมื่อวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทย หรือ เอ โอ ที ที เอช ได้เข้ามาตรวจสอบและสังเกตการณ์การถอนอาวุธยิงระยะไกลของเราในพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง คือเราเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง เอส อาร์ สี่ รวม สี่ ระบบ สอง ระบบแรกย้ายจากตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นครราชสีมา และอีก สอง ระบบย้ายจากที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์เหมือนกัน ซึ่งมีพลตรีคิติพิมพ์วงศ์และพันเอกอาร์มยศสุนทร รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ สอง ร่วมสังเกตการณ์
การถอนออกครั้งนี้เป็นเพราะเรายอมถอนตามเขมรหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ หลายคนเข้าใจผิด เราไม่ได้ถอนตามเขา และเขาไม่ได้ถอนก่อนเรา แต่ความจริงคือทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะถอนพร้อมกันและต่างตอบแทน เรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นมาจากข้อตกลงสันติภาพที่เรียกว่าปฏิญญาสันติภาพไทยเขมรหรือความตกลงกัวลาลัมเปอร์ที่นายกเราไปลงนามมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ในข้อตกลงระบุชัดเจนว่าต้องมีการถอนอาวุธหัก โดยมีคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที คอยตรวจสอบทั้งสองฝั่ง หลังจากลงนามก็มีการประชุมคณะกรรมการชายแดน อาร์ บี ซี จี บี ซี กันต่อในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และตกลงกันว่าการถอนอาวุธระยะที่หนึ่งจะเริ่มต้นพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด
อ่า
ระยะที่หนึ่งเนี่ยกำหนดไว้ สาม สัปดาห์ คือตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน โดยเขาแบ่งประเภทอาวุธที่จะถอนชัดเจน คือระยะที่หนึ่งให้ถอนประเภท A ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง ซึ่งเรากำลังถอนจรวด เอส อาร์ สี่ ของเรา ในเวลาเดียวกันฝ่ายเขมรก็กำลังดำเนินการถอนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกลดของพวกเขาอยู่เหมือนกัน แล้วพอมันจบระยะนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็จะเริ่มระยะที่สอง จะเป็นการถอนประเภท B คือปืนใหญ่ทุกชนิด เช่นปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ต่อด้วยระยะที่สาม เริ่ม สิบสาม ธันวาคม อันนี้คือประเภท C คือพวกยานเกราะและรถถัง
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญกว่าคือเรามีหลักประกันชั้นดีที่ทำให้เราคุมเกมนี้ได้จำเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมได้ไหมครับ หลังจากหยุดยิงแค่วันเดียว กองทัพไทยของเราได้จับกุมทหารเขมรได้ สิบแปด นาย ไว้ในฐานะเชลยศึก นี่แหละคือไพ่ตายของเรา พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเรา พูดชัดเจนตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนแล้วว่าประเทศไทยจะไม่ปล่อยตัวเชลยศึก สิบแปด นายนี้ จนกว่าเขมรจะทำตามเงื่อนไข สอง ข้อให้เสร็จสิ้น คือเขมรต้องถอนอาวุธออกจากแนวชายแดนให้หมด และเขมรต้องอนุญาตให้ไทยเข้าไปดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่กำหนดไว้ ห้า จุด ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่พวกเขาแอบมาวางไว้ทำให้ทหารเราบาดเจ็บ
อ่า ไทยเราวางแผนไว้รอบคอบเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เราไม่ได้เสียเปรียบ เราคุมเกมอยู่ แถมยังมีรายงานว่าเราอาจจะปล่อยตัวเชลยกลุ่มนี้ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ด่านบ้านผักกาดจันทบุรี ก็ต่อเมื่อพวกเขาทำตามเงื่อนไขเราเสร็จสิ้นภายในเส้นตายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ถ้าไม่เสร็จก็ยังไม่ปล่อย เกมนี้เราถือไพ่เหนือกว่าชัดเจน มาฟังข่าวดีอีกเรื่องกันบ้าง คือเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด เป็นเรื่องการปักปันเขตแดนและการสร้างรั้วชายแดน คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ของไทย ซึ่งนำโดยท่านทูตประสาทประสาทวินิจฉัย ได้บรรลุข้อตกลงกับฝ่ายเขมรแล้ว
ค่ะ
เป็นการตกลงรับรองเอกสารทางเทคนิค หรือที่เรียกว่า ที ไอ สำหรับการสำรวจและติดตั้งหลักเขตแดนชั่วคราว เพื่อสร้างรั้วชายแดน ช่วงระหว่างหลักเขตที่ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า ระยะทางรวมๆก็ประมาณ แปด กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้จบแล้วในขั้นตอนที่ หนึ่ง กับ สอง ขั้นต่อไปคือขั้นตอนที่ สาม คือการลงพื้นที่จริง ไปสำรวจแนวเขตและปักหลักเขตชั่วคราวร่วมกัน ซึ่งก็นัดกันว่าจะทำในเร็ววันนี้
แล้วพื้นที่หลักเขตที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของจันทบุรีตราดคะ
พื้นที่นี้อยู่ในภาคตะวันออกของไทยนี่แหละครับ บริเวณรอยต่อของจังหวัดจันทบุรีกับตราด ถ้าเจาะจงฝั่งไทยเลย จุดนี้อยู่ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี การประชุมเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนเขาระบุเลยว่ามีนายสิทธินนท์เชียนชีระสกุล กำนันตำบลเทพนิมิตรเข้าร่วมด้วย ซึ่งตำบลเทพนิมิตรก็อยู่ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนนี่แหละ ส่วนฝั่งเขมรที่อยู่ตรงข้ามกันคือเขตอำเภอกอมเรียง จังหวัดพระตะบอง
อ่า
และการที่เขารีบมาตกลงสร้างรั้วกันตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะตอนที่รบกันหนักๆเดือนกรกฎาคม ทุกคนมัวแต่ไปสนใจที่ศรีสะเกษแถวปราสาทตำบลทม แต่จริงๆแล้วกองกำลังเขมรมันเปิดแนวรบใหม่บุกมาทางจังหวัดตราดด้วย และมีการปะทะกันในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด จนเราต้องสั่งปิดด่านทั้งหมดในจันทบุรีและตราด ดังนั้นการที่ทั้งสองฝ่ายรีบมาเคลียร์เอกสารทางเทคนิคเพื่อสร้างรั้วให้มันชัดเจน เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยล่อแหลมให้มันมีแนวเขตชัดเจน มีรั้วกั้นป้องกันการปะทะกันในอนาคต ซึ่งเขาก็บอกว่าเรื่องงบประมาณสร้างรั้วนี่พร้อมแล้ว มีเงินจากกองทุนหทัยทิพย์ในมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยช่วยสนับสนุน
ดีเลยค่ะ
มาต่อกันเรื่องลักลอบข้ามชายแดนกันหน่อย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ทางกองกำลังบูรพาโดยทหารพรานที่ สิบสอง ไปลาดตระเวนแถวไร่อ้อยด้านหลังตลาดบ้านหนองปลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ดันเจอผู้หญิงชาวเขมรเจ็ดคนกำลังเดินลัดเลาะมาตามไร่อ้อยห่างจากชายแดนแค่ประมาณ แปดสิบ เมตร ทหารเราก็เลยเข้าจับกุมตัวไว้ ตอนแรกนึกว่าจะมาลอบทำงาน แต่พอทหารเราซักถามทั้ง เจ็ด คนบอกว่าต้องการลักลอบเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าบริโภคที่ตลาดบ้านหนองปลือ
โอ้
เขาบอกจะมาซื้อของจำพวกเนื้อสัตว์ผักและผลไม้ เหตุผลที่ต้องเสี่ยงมาซื้อฝั่งไทยก็เพราะว่าสินค้าในประเทศเขมรมีราคาแพงกว่าฝั่งไทยประมาณ ยี่สิบ บาท และมีสินค้าให้เลือกน้อยกว่า เพราะหลังไทยปิดด่านทำให้ไม่มีสินค้าใหม่เข้าไป ส่วนสินค้าเก่าที่มีในสต็อกก็ไม่มีคนซื้อ พวกร้านค้าปลีกก็ต้องรีบเทขายราคาถูกๆ หรือเอาออกจากชั้นไปเลย มันก็เลยเกิดสภาวะสุญญากาศของอุปทาน ของขาดแคลนของแพง
แปลว่าทั้ง เจ็ด คนคือผู้ประกอบการตลาดมืดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกเขาคือกลุ่มคนที่ยอมเสี่ยงติดคุก ลักลอบข้ามมาหิ้วของในฝั่งไทยที่ยังมีของและราคาปกติ เพื่อนำกลับไปขายทำกำไรในฝั่งเขมร และส่วนต่าง ยี่สิบ บาทที่ว่านั่นแหละคือกำไรของเขา ซึ่งมันเชื่อมโยงกับข่าวที่ว่ามีพ่อค้าชาวเขมรขายยำตีนไก่ที่กำลังจะตายเหมือนกัน เพราะตีนไก่มันต้องนำเข้าจากไทย แต่พอเราปิดด่านเขาก็ไม่มีของจะขาย ได้แต่นั่งรอข่าวลือว่าด่านจะเปิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ซึ่งก็ไม่จริงทำให้การค้าชายแดนที่เคยมีมูลค่าเป็นพันๆล้านต่อเดือน มันพังทลาย หดตัวลงไปถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกตรงกันว่า สงครามเศรษฐกิจที่เขมรทำเนี่ย มันคือการทำลายตัวเองชัดๆ สุดท้ายคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชนรากหญ้าของเขาเอง ที่ต้องมาอดอยากของแพง จนต้องลักลอบข้ามแดนมาซื้อของกินของใช้ในฝั่งไทยนี่แหละ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ